5 กรอบแว่นแบรนด์ Oakley นะครับสายสปอร์ตต้องดูทางนี้เลยครับ ตัวนี้นะครับเป็นกรอบเซาะร่องนะครับรุ่น Socket 5.5 นะครับเป็นกรอบครึ่ง จุดเด่นของเขานะครับ ตัวนี้เป็นขาสปริงนะครับ มันจะไม่บีบของข้างๆเนาะตัวนี้เหมาะสำหรับตัดเลนส์ progressive ก็ได้นะครับ และอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่แนะนำนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Socket TI นะครับเป็นกรอบเต็มไทเทเนียมนะครับน้ำหนักเบา ตัดเลนส์ progressive ก็ได้นะครับ สายตาก็ได้นะครับ จุดเด่นนะครับเป็นขาสปริงเหมือนเดิม ตัวนี้ขนาดนะครับความกว้างนะครับ 54 นะครับสะพานจมูก 17 นะครับความยาวขาที่ 140 แล้วนี่อีกหนึ่งรุ่นครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Sway Bar นะครับ เป็นขาสปริงไทเทเนียมเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ขนาดอยู่ที่ความกว้าง 56 นะครับสะพานจมูก 16 ความยาวขาตรงนี้ 136 ครับ แล้วอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Enigma Mask นะครับ เป็นปลอกยางนะครับ เวลาสวมใส่ตัวนี้มันจะเป็นแบบกันลื่นได้ด้วยนะครับ สวมใส่สบายมากๆเลยครับ ตัวนี้ตัดเป็นสายตาได้ แล้วก็เป็นสายตากันแดดก็ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้แป้นจมูกครับ เป็นยางแบบซิลิโคนนิ่มมากๆ ตัวนี้แบบไม่กดไม่บีบมากเกินไปนะครับสายกีฬานะครับ แนะนำเป็นตัวนี้เลย แล้วอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรุ่น Prisman Carbon นะครับ ตัวนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ ตัวนี้เป็นกรอบอาซิเซตด้วยนะครับ แป้นจมูกนะครับ เป็น Asian fit นะครับ สามารถสวมใส่ได้สบายมากๆ ตัวนี้ไม่กดไม่บีบไม่รัดเกินไปนะครับ แล้วดูครับ ดูที่ขาตัวนี้ ดีไซน์ขาสวยมาก ๆ เลยครับผม ใครสนใจนะครับ เชิญที่หน้าสาขาได้เลยนะครับ ของเรามี 3 สาขานะครับ มีราชพฤกษ์บางนาแพร่กษา สามารถเข้ามาลองสวมใส่ที่หน้าร้านได้เลยครับ แล้วพบกันนะครับ